ก็มีก๋วยเตี๋ยวหมู หมูตก หมูใส หมูฟู หมูต้มยำ เนื้อเปื่อย เนื้อสด กะเพราเนื้อเปื่อย กะเพราเนื้อสด ก็ถ้าเป็นหมูก็สตาร์ท50เนื้อก็สตาร์ท60ถ้าเป็นเกาเหลาเนื้อ60เกาเหลาหมู50ค่ะ
รวมข้าวยังครับนะ
รวมแล้วค่ะแต่เป็นไปได้อยากให้มาก่อน11โมงเพราะเรากลัวว่าจะชนกับพนักงาน
7 โมง พนักงานมาซันนี่ก็คือจะเลิกเที่ยง
ใช่ใช่ใช่
เขาจะออเดอร์ไว้ด้วยนะครับนะ
ใช่ วันหนึ่งก็ประมาณ จะ20โลนะตอนนี้ <laughs> จะ20โลละ
จะ 20 โลแล้ว
10 กว่าโลแล้วอ่ะ อย่างพี่ตาลให้เยอะพี่ตาลทำอร่อย แต่ทุกคนก็คือช่วยกัน ก็มีอะไรก็แนะนำกัน เราเป็นร้านพี่น้องเราไม่คิดว่าเป็นร้านขายของมาก
โอ้ใหญ่ ไปครับ โอ้คำว่าเยอะนี่เยอะมากเลยนะ60 บาทนะ ไปครับ ไปครับชิมครับ เกี่ยให้ดูข้าวไม่เจอนะครับทุกคนในจานนี้ล้วนๆมีแต่เนื้อ ไปครับ
ไม่มีครับเพราะที่นี่อร่อยครับ วันนี้เขาลด 50% นะ
มาเหอะใครบอกว่ากินจุอ่ะอย่างนี้กินจุจะกินได้กี่จานเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่า ร้านนี้ไม่สมควรเป็นร้านลับไม่สมควรจริงๆ ไปครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับตรงถนนท้ายบ้านซอยเทศบาลบางปู23นะครับขี่เข้ามาตรงซอยเนี่ยลึกๆเข้ามาเนี่ยจะเป็นซอยตันแล้วเป็นร้านลับอยู่ซ้ายมือเลยครับร้านนี้ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งเลยที่ผมพาทุกคนมาผมติดตามมาจากตัวชิมอะครับเขาลงต๊อกๆไว้ว่าที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดและเป็นร้านลับๆด้วยเท่าที่ผมมาเมื่อกี้เนี่ย 3-4 คิวคือ ของเจ๊แกจะหมดแล้วอยู่บริษัทมาซันนี่คือฝากท้องไว้กับร้านเจ๊เลยร้านเจ๊จะอยู่ท้ายซอยเลยนะครับสุดๆท้ายซอยเลยเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไง และรสชาติจะเด็ดขนาดไหนผมตามมาไกลจากชลบุรีมาสมุทรปราการเนี่ยจะเด็ดจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูครับร้านนี้ลับๆจริงๆไป สวัสดีครับเจ๊ตาล
สวัสดีค่ะ
เจ๊ตาลขายที่นี่มานานหรือยัง
10กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปี
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เป็นหน้าบ้านตัวเองเลยนะ
ใช่ค่ะ
เจ๊ตาลขายอะไรมั่งครับ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวหมู หมูตก หมูใส หมูฟู หมูต้มยำ เนื้อเปื่อย เนื้อสด กะเพราเนื้อเปื่อย กะเพราเนื้อสด แต่ถ้าเป็นอาหารทะเลเป็นกุ้งก็คือเราจะใช้กุ้งทะเลบ้านเรา ไม่ได้ใช้ทะเลไม่ใช้กุ้งตลาดอะค่ะ
แล้วราคาขายยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นหมูก็สตาร์ท50เนื้อก็สตาร์ท60
หมู50
ใช่ค่ะ
ทุกเมนูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเกาเหลา
เกาเหลาเป็น60ถ้าเป็นเกาเหลาเนื้อ60เกาเหลาหมู50ค่ะ
รวมข้าวยังครับนะ
รวมแล้วค่ะ
รวมแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่เกาเหลาถูกด้วยนะ ที่ใครเคยบอกว่าเกาเหลาแพงกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ใช่ละ ร้านนี้แบบเกาเหลาแล้วถูกอีกไม่หา เจ๊ตาลเปิดปิดวันไหนมั่งอ่ะ
ทีแรกก็หยุดวันอาทิตย์นะคะแต่ตอนนี้อะลูกค้าค่อนข้างเยอะก็เลยจะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดแล้วล่ะ
ไม่มีวันหยุด
ใช่ค่ะ
กี่โมงกี่โมงครับ
7 โมงถึงเที่ยงแต่เป็นไปได้อยากให้มาก่อน11
7 โมง
โมงเพราะเรากลัวว่าจะชนกับพนักงานเพราะพนักงานเขาเลิกเที่ยงไงถ้าวันธรรมดา
พนักงานมาซันนี่ก็คือจะเลิกเที่ยง
ใช่ใช่ใช่
เพราะจะออเดอร์ไว้ด้วยนะครับเนาะ
ใช่ใช่ออเดอร์
บางทีก็จะไม่ได้กิน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เจ๊ตาลใช้เนื้อกี่โลครับเนี่ย
ก็วันหนึ่งก็ประมาณ จะ20โลนะตอนนี้ <chuckles> จะ20โลละ
จะ 20 โลแล้ว
10 กว่าโลแล้วอ่ะ
นี่เห็นเจ๊ตาลยุ่งเลย เปิดตั้งแต่7 โมงเลย
ใช่ค่ะ
คนส่วนใหญ่รู้จักเราได้ยังไงครับเจ๊ตาล
ส่วนมากจะเป็นน้องๆปากต่อปากบอกกันนะคะ
เป็นปากต่อปาก
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ลึกมากเลย
ใช่ใช่
อยู่ลึกและลับมากเลย
ลูกค้าก็น่ารักทุกคนนะคะ ก็คือแบบว่าทุกคนก็อาศัยว่าอย่างพี่ตาลให้เยอะพี่ตาลทำอร่อย
เออ
แต่ทุกคนก็คือช่วยกัน ก็มีอะไรก็แนะนำกัน เราเป็นร้านพี่น้องเราไม่คิดว่าเป็นร้านขายของ
เออ
<chuckles> เราจะแบบว่าอาศัยว่าเออเราพี่น้องกันอะเนาะมีอะไรก็ช่วยๆกัน
อ่าฮะ ครับ
ใช่เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย
เราให้เยอะมากๆเลยนะเจ๊ตาลนะ
ใช่ใช่ๆเราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ก็โอเคแล้ว
ให้คนแรงงานกินพูดง่ายๆเลย
ใช่ใช่ค่ะเพราะน้องเขาค่อนข้างทำงานหนัก
เมื่อกี้ผมเห็นมีไอ้กะเพรากุ้งเหรอ ใช่ไหม
กุ้งถ้าเป็นกุ้งก็คือจะใช้กุ้งแม่น้ำบ้านเรา
ครับแล้วจานเท่าไหร่
สตาร์ท50พิเศษ60
โอ้สตาร์ท50เหมือนเดิม
ใช่
ที่3กล่องเมื่อกี้นะ50 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหเนาะร้านนี้เด็ดจริงๆนะครับ
<chuckles>
รับมากๆด้วยโอเคครับขอบคุณครับพี่ตาลครับ
จ้ะๆโอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ ราคากะเพรานะครับสตาร์ทที่50 บาทกะเพราหมูนี่ก็50กะเพราเนื้อสตาร์ทที่60ถ้าใส่ไข่ดาวอย่างละ10นะครับไข่ดาว10 บาท ร้านพี่เขาอยู่ลับๆมากๆเลยนะครับมีของหลายอย่างมากเลยบางทีก็ยังมีกุ้งด้วยนะกุ้งแต่กุ้งเจ๊จะไม่เอากุ้งตลาดนะจะเป็นกุ้งแม่น้ำขายในราคา50 บาท นะผัดพริกแกงอะไรต่างๆผัดพริกแกงลูกชิ้นก็50 บาทสตาร์ทอย่างนี้เลย แล้วลูกชิ้นที่แกใช้นะครับเป็นลูกชิ้นอย่างดีนะลูกชิ้นโกเด้งด้วย ไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไง ที่ผมสั่งมานะครับทุกคนจะเป็นเส้นเล็กดูปริมาณก่อนเลยนี่ในราคาชาม60 บาทนะครับจะมีนี่ ผ้าคีริ้วขาวนะครับ มีลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่ได้เยอะมากเลยเนี่ย5 ลูกอ่ะ โกเด้งนะเป็นลูกชิ้นเอ็นด้วยนะดูสิทุกคน นะ แล้วก็นี่เนื้อเปื่อยอ่ะ โอ้เนื้อเปื่อยได้เยอะมาก มาชิมน้ำซุปนะครับหอมขนาดนี้รสชาติจะเด็ดขนาดไหนชิมดูดีกว่าโอ้สายเตี๋ยวนี่ห้ามพลาดเลยเนี่ย น้ำซุปใสๆเชงๆไปชิมครับ น้ำซุปมาดีนะ ไม่หวานเกินนะครับเราไปบางร้านจะหวานๆเลยนะแต่นี่ไม่หวานนะไม่ออกหวานเลย อุ้ย อุ้ยอร่อยมาปรุงก่อน เจ๊บอกขึ้นป้ายหมดแล้วครับ <laughs> หมดแล้วครับทุกคน นี่ยังไม่ถึงเที่ยงนะเนี่ยเที่ยงพอดี แต่เขาจะสั่งนะครับคนส่วนใหญ่จะสั่ง ร้านเจ๊เปิดมาตั้งแต่7 โมงอ่ะ โอ้ยอร่อยปรุงนิดเดียวอร่อยเลยอ่ะไปครับทุกคน ไม่รอรีไม่รีรอแล้วดู นี่เนื้อชิ้นนี้ใหญ่เลยอ่ะ ดูนะ ชิ้นใหญ่มาก โอ้ใหญ่ ไปครับ ตุ๋นมาดีอ่ะ โอ้เต็มปากเต็มคำ อร่อยเปื่อยมากเลยครับ มา ทีนี้ สบาย มีสบายด้วย ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ <laughs> โอ้โหล้นๆ60 บาทไป กรุบอ่ะหมูอร่อยมากเดี๋ยวสลับมาเส้นนิดนึง ไปครับ โอ้คำว่าเยอะนี่เยอะมากเลยนะ60 บาทนะ ไปครับ เส้นหนึบ อย่างดีอ่ะ มา ลองลูกชิ้น นี่ ลูกชิ้นโกเด้งนะครับ ของแท้เลยนะได้มา5 ลูก ลูกชิ้นเอ็นอย่างดีอ่ะย้ำอีกทีนะครับ ร้านเจ๊เปิดตั้งแต่7 โมงนะ บางอย่างหมดแล้วอ่ะ เนี่ยพักเที่ยงแล้ว บริษัทมาซันตรงร้านเจ๊อยู่เนี่ย ลูกค้าประจำเดี๋ยวกำลังออกมาแล้วไปครับ มันดีอ่ะ ดีมาก ดีมากๆไปครับ เนื้อตุ๋นเจ๊เขาเนี่ยอย่างดีครับทุกคนตุ๋นมาดีมาก อยู่ทรงนะแต่เปื่อยอ่ะ
กระดูกด้วยนะพี่
เปื่อยดีเลย พนักงานเขาเบรกนะ ตอนเนี้ย ไม่น่าเจ๊บอกว่า
จาน บ่ายเขาพ่นสีนะไม่คุมรถหรอก
ลูกค้าจะเยอะตอนเที่ยง บางอย่างนะครับพนักงานได้จองไว้เนาะ เนี่ย
บ่ายเขาพ่นสีนะพี่
จองแล้วซีนไว้ซีนไว้ซีนไว้เลย มาถึงก็ได้กิน
โอนเรียบร้อยแล้วนะ
เราจะกินให้หมดไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องชิมนี้ก่อน นะ โอ้เด็ดอร่อยเจ๊ให้เยอะมากครับทุกคนไม่สมควรเป็นร้านลับไอเหมือนตัวชิมนะรีวิวไว้เลยอ่ะ เอ็นบวกกับเนื้อเปื่อยไปครับ เด็ดมากทุกคน แต่ผมขอชิมนี่ก่อนเลยกะเพรา มาครับทุกคน ทีนี้จะเป็นการรีวิว กะเพราเนื้อเปื่อย กะเพราเนื้อเปื่อยเจ๊จะใส่มาก็คือจะมีทั้งลูกชิ้นด้วยนะแล้วก็เนื้อเปื่อยนะ ไปครับชิมครับ ทุกคน มันอร่อยอ่ะ เนื้อเปื่อยนี่อย่างดีเลยอ่ะมันได้เยอะด้วย60 บาทล้นๆจานอ่ะเป็นเอ็นเนื้อครับเนื้อเปื่อยเอ็นเนื้อเนื้อเปื่อยก็อย่างดีอ่ะ หมูชิม ต้องพูดคำไหนดีอ่ะลูกชิ้นนะเป็นลูกชิ้นโกเด้งนะครับทุกคน ไข่ดาวฟองละ10มันใช้คำว่าอร่อย อร่อยเด็ดอ่ะ ได้เยอะมาก เนี่ยหาข้าวก็ไม่เจอนะเนี่ยนะเนี่ย เขี่ยให้ดูข้าวไม่เจอนะครับทุกคนในจานนี้ล้วนๆมีแต่เนื้อ ไปครับ เป็นไง
อร่อย
อร่อยเนาะ
ดูเนื้อ
ดูแล้วทุกคน เนื้อตุ๋นนี่
น้ำซุปก็หอมมาก
ต้องกิน2 คนนะ <laughs> ไม่งั้นไม่หมด นี่ ประจำไหมพี่
<laughs> ครับ
ประจำแล้วใช่ไหม
ทุกวันนะ
พี่สั่งอะไรอ่ะ
เกาเหลาเนื้อครับ
เต้พูดดังๆเลยดิพี่เขานี่อยู่มันจะมีเสียงเข้าไป ขาประจำพี่ขาประจำเลย
ประจำเลยนะครับ
ครับผม
ไม่แบบมีนอกใจร้านอื่นเลยใช่ไหม
ไม่มีครับเพราะที่นี่อร่อยครับ
ไม่มี
วันนี้เขาลด 50% นะ วันนี้วันเดียวด้วย
เจ๊ตาลลำใหญ่เลย
เบิ้ลเลยพี่แจ๊ค
นี่ครับบริษัทมาซัน
สองใจหนึ่งอ่ะ
มาฝากท้องไว้ที่นี่เลยใกล้ๆเดินออกมากิน ได้เยอะไหมครับพี่
เยอะครับเยอะ
ได้เยอะมากเลยเนาะ
ครับ
เกาเหลาเท่าไหร่นะเจตาน
60ค่ะ
รวมข้าวด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
รวม
โอ้เกาเหลารวมข้าวนะทุกคน นี่60อ่ะ โอ้ มาครับทีนี้เอ็นเนื้อครับชิ้นใหญ่ๆเลยไป เนื้อชิ้นใหญ่ๆแล้วเวลาเรามาตุ๋นอ่ะมันจะย่อส่วนลงผัดไฟแรงๆผัดแป๊บเดียวเสร็จไป อันนี้ผมบอกตรงเลยผมได้ห่อกลับบ้านนะ มาเหอะใครบอกว่ากินจุอ่ะอย่างนี้กินจุจะกินได้กี่จานเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยเนื้อเนี่ยเยอะมากเนี่ยน้ำซุป ดูน้ำซุปเป็นน้ำซุปกระดูกเปื่อยๆเลยดูสิ ว่าชื่นใจ ผมบอกได้เลยนะครับว่า ร้านนี้ไม่สมควรเป็นร้านลับไม่สมควรจริงๆ ไปครับ ไม่หมดหรอกครับ มาตำกันได้นะครับย้ำอีกทีซอยเทศบาลบางปู23เข้ามาสุดซอยเลยติดกับบริษัทมาซันเลยถ้าเราขี่เข้ามาก็ชนบริษัทมาซันฝั่งซ้ายมือเลยครับเด่นๆอยู่ตรงนี้ โหเด็ดมากถ้าใครจะมาเช้าๆหน่อยก็ดีนะ จะได้กินแบบมีกุ้งมีหมึกมีอะไร ไป เจอกัน EP หน้าครับ ไม่หมดห่อกลับบ้าน <laughs> ยังเคี้ยวตุ๋ยเลย ชิ้นเดียวเนี่ยโหแน่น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 เลย ไป เจอกัน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ก่อน บาย